นี่ก็เขาเอิ้นบ่คนหยอกกันเขาเอิ้นคู่จิ้นอยู่บ่
คู่จิ้น
คู่จิ้นนี่แนวใด
หยอกกัน
ฮะ เนี่ย
มีอย่างนี้ทุกวันก็ดีนะได้ออกกำลังทุกวัน
ดีไหมที่รักพี่พูดแล้วนะ
ดีเลยลูกพี่ดีเลยเหงื่อเหงื่อได้ออก
มีอยู่อเมริกาสอนทุกวันวันละสองสามชั่วโมงได้เงินทุกวันอ่ะ
เอาตอนนี้ฝรั่งเริ่มเข้ามาหลายแล้ว
จำไว้ได้พี่ทิง
เออ
วางสีแล้ว
เออ
เวลาลูกค้าทักมานี่ private
เออ ว้าว
อืม ไม่
เออ บ่คันร่างกายเพิ่นดีแล้วเพิ่นก็สิเอาแล้ว
ตอนกลับมาจากอเมริกาตอนนั้นร่างกายกำลังดีเลย
อ่า
ใช่
คันร่างกายดีแล้วก็สิเอาแล้ว
ตอนนี้เข้าที่แล้วเหมือนเดิม
บอยอยู่โรงแรมที่ไปรับมา
เดี๋ยวพักอีกสักห้าทีเดี๋ยวเอามันอีกสัก ห้านาทีเอาให้ตายเลยแล้วพี่ก็พัก
ฝรั่ง ฝรั่งหลายๆในโรงแรมซุมื้อ
จ้ะเขาเริ่มเข้ามาได้แล้วเด้
อ่า เออเริ่มมาเที่ยวกันแล้ว
เพราะว่ามันกักโตวแค่มือเดียว
นี่ครับ อันนี้อันนี้เขาบ่เอิ้นคู่จิ้นเด้เขาเอิ้นคู่จริงกันบ่ ฮะ ทั้งหมดเวลาเขาเรียนเขาคู่จิ้นกันแบบใดคู่จริงกับคู่จริง
คู่จริงก็เปิดเผยเป็นแฟนแล้วตอนนี้ตอนนี้เฮาเป็นคู่จิ้น
อ่าอ่าอ่า คู่จริงคู่จริง
คู่จิน คู่จิน
อันนั้นคู่จริง นะครับ ลูกพี่หมดแรงแล้วครับบอกว่าเหนื่อยครับ
ไม่ค่อยได้ออกกำลัง
นะครับสนใจ
มีสอนหมัดอย่างเดียวเลยนะ
สนใจเรียนไพรเวทมาเลยครับเนี่ยทั้งมวยไทยมวยสากล สามารถพยัคฆ์อรุณยิมตอนนี้ลูกพี่ร่างกายกำลังดีครับ
ไอ้พาย
เบิ่งดีๆมามาเห็นหมอลำเห็นหมอลำเข้ามากันแล้วออนซ่อนนะดูแลดีๆคือจังหมอลำคนติดตาม ฮะ นะ
ดูแลดีอยู่แล้ว
บ่
นะที่รักนะ
ดูแลดีก็ยังหมอลำนะเขามักกันนะให้คนก็ติดตาม ได้ที่เฮ็ดเป็น ไทยไทยคือเขาอะนะบ่เฮาเฮ็ดไทยคือเขาอะนะ
มีคนหนึ่งส่งแชทมาหาในเพจมอทะเล
เออ เออ
ว่า
แคปหน้าจอว่ากำลังดูมอทะเลอยู่แคปหน้าจอปุ๊บแล้วก็ส่งเข้ามาในเพจหนู ติดตามมอทะเลครับหนูก็เลยซูมดูเอ้าชื่อช่อง Tingtour แวนมวยไทย ป๊าดจะมาตัวกันได้หูอยู่เด้
อันใด อหย่าง
เบิ้งไปเบิ้งไปดูช่อง Tingtour แล้วมันมีหนูมีพี่อยู่ในนั้นไง
เออ
เขาจะดูมอสทะเลเขาก็ต้องมาดูช่อง Tingtour
เออ
ไปช่องมอสทะเลไม่ได้ดูหรอก
เออ เอาไว้ได้ดู
แคป แคปแคปหน้าจอกำลังดูอยู่แคปหน้าจอแล้วส่งมาให้ในเพจมอทะเล
แม่นแล้ว ก็แม่นของเพิ่นล่ะ
ผมติดตามมอทะเลนะครับ
เออ
ซุ่มออกไปเบิงช่อง Tingtour แวนมวยไทยพัน
เขาติดตามอยู่
ติดตามสองช่องอยู่ละ
ก็ก็ติดตามมอสแต่อยู่มอสอยู่ในช่อง Tingtour แวนมวยไทยไง ก็ติดตามอยู่
แล้วแล้วพี่ฮุกปุ๊บแล้วพี่โยกมาอัปเปอร์คัตบางทีแล้วก็พี่ก็โยกกลับสวนคืนก็พี่
โยก
ในคลิปอ่ะ
ไปดูที่ไหนมา
โยกลบ
มวยสากลน่ะพี่เยอะแยะเลย
อ๋อ
ที่โยกหลบอะโยกหลบแล้วต่อย
โยกแบบจังหวะของพี่อ่ะมันได้
หน้าตาก็น่ารักอยู่ แต่แม่ชมตรู คงมีแฟนแล้วสวดทรงหุ่นฟอหน้าต่อแย่ ผิวพรรณสดใส ได้คุณแม่ ถ้าคน take care เพลอเป็นเสร็จเรา แต่วัน
นั่นแหละ
อ๋อ